มีหนังสือนะครับเล่มนี้นะครับซึ่งขอขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์ We Learn อุตส่าห์ให้ผมมานะครับซึ่งมีชื่อว่า The Code Book นะฮะไซมอนซิงเป็นคนเขียนนะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยคือความลับรหัสลับนะฮะ 10 กุมภาพันธ์ทางสำนักพิมพ์ We Learn ออกหนังสือที่เป็นไฮไลท์ประจำเดือน และนั่นก็คือ The Code Book ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวความลับของรหัสลับ ผ่านเกร็ดประวัติศาสตร์โลก เป็นเล่มที่ได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามว่าสามารถเขียนเรื่องยากให้อ่านได้ง่ายๆ แล้วก็สนุกมาก พร้อมกันนี้เขาเตรียมทำกิจกรรมพิเศษ ไว้ทำคู่กับการอ่าน แถมยังอาจมีเซอร์ไพรส์สำหรับคนซึ่งไขรหัสออกด้วย กิจกรรมพิเศษเนี่ย อ๋อ นี่ไง เขาส่งมาให้ผมเล่นด้วย Keyword We Learn แล้วก็ถอดรหัสนี้ที่ท่านได้รับแล้วความลับจะเปิดเผย ก็เขาส่งมาที่บ้านผมเลยนะฮะ Secret History of Codes and Code Breaking อ๋อเขามีด้านหลังให้เขียนโน้ตลงได้เลยนะฮะ ดีมากเลย แล้วก็ประวัติผู้เขียนไซมอนซิงเนี่ยจบปริญญาเอกสาขาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เขาเคยเป็นอดีตโปรดิวเซอร์ของสถานีโทรทัศน์ BBC แล้วก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์สารคดีวิทยาศาสตร์ขององค์การกระจายเสียง และแพร่ภาพสาธารณะแห่งสหรัฐอเมริกาเขาเคยอยู่ PBS ของสหรัฐ เขาได้รับรางวัลหลายสาขานะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือขายดีเรื่อง Fermat's Last Theorem หนังสือเล่มนี้คือความลับรหัสลับนะฮะ ความยาวของหนังสือเล่มนี้คือ 543 หน้านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าซื้อมาคุ้มไหมก็ผมคิดว่าน่าจะคุ้มนะฮะ Secret History of Codes and Code Breaking อักษรภาพ Hieroglyphic ซ่อนความลับอะไรของฟาโรห์อียิปต์เอาไว้ อันนี้ยกตัวอย่างประเด็นซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะมีคำตอบนะฮะ นักถอดรหัสยุคกลางช่วยยับยั้งแผนการโค่นบัลลังก์ราชวงศ์อังกฤษไว้อย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเขาตั้งคำถาม เข้าใจว่าในเล่มนี้จะมีคำตอบ เพราะเหตุใดรหัส Enigma ที่เป็นความภูมิใจสูงสุดของนาซีเยอรมัน ถึงทำให้ฮิตเลอร์แพ้สงครามทำไมรหัสลับที่สร้างขึ้นโดยพรานล่าสัตว์ถึงสามารถซ่อนขุมทรัพย์มูลค่า 20 ล้านดอลลาร์ได้นานนับร้อยปี อะไรคือกุญแจสำคัญในการสร้างรหัสลับที่ไม่มีวันแก้ไขได้ ตลอดหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ รหัสลับมีบทบาทสำคัญต่อการพลิกผันของขั้วอำนาจ ฝ่ายหนึ่งเข้าถึงรหัสเพื่อปกปิดความลับ อีกฝ่ายถอดรหัสเพื่อไขความลับนั้น ใครทำสำเร็จคือผู้ชนะจะกลายเป็นผู้ครองอำนาจบนโลกใบนี้ ไซมอนซิงจะพาคุณท่องไปในโลกแห่งรหัสลับ ผ่านเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของอักขระภาษาและปริศนา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างไม่ลดละของมนุษย์ ที่จะปกปิดเปิดเผยและล่วงรู้ความลับของผู้อื่น โดยถ่ายทอดผ่านสำนวนการเขียนที่อ่านสนุก ชวนพิศวงแล้วก็ลุ้นระทึกจนวางไม่ลง แล้วคุณจะต้องมองการตั้ง password ของตนเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป 543 หน้านะฮะสำนักพิมพ์ We Learn แปลมาทำเป็นเวอร์ชันภาษาไทยจาก Original Version ภาษาอังกฤษโดย Simon Singh คนที่แปลคือคุณชาครจันทสกุลนะครับและคุณชิชนกเทียนผาติ นะฮะกองบรรณาธิการคือคุณปริยานุชศรีสันครีเอทีฟก็มีหลายคนนะครับ ปกเนี่ยเท่ดี ปกนี่ทำโดย P140 Studio นะฮะ ศิลปกรรมทำโดยคุณฟ้าปราณีประดับคำ อันนี้เป็นสำนักพิมพ์ We Learn อีกครั้งนะครับ ซึ่งเขามีหนังสือดีๆเยอะ ก็ผมแนะนำอย่างนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์สำนักพิมพ์ We Learn ฮะแล้วคุณก็พิมพ์ Facebook ก็ได้ แล้วพอคุณเข้าไปเนี่ย คุณก็สั่งหนังสือเขาได้นะฮะ We Learn Book นะฮะ WELEARN แล้วก็ BOOK นะฮะ We Learn Book โอเค นี่คือสำนักพิมพ์ We Learn นะครับ แล้วก็เขาก็มีสินค้า ซึ่งเขามีงาน มีสำนักพิมพ์ We Learn น้ำพุ Drive นะฮะ มีเรื่องสุขภาพ มีเรื่องจิตวิทยา โอ้หนังสือดีๆเยอะเลย แล้วก็อ๋อมีแนวนวนิยายด้วยเหรอเออดีมากเลย ผมคิดว่าคนซึ่งทำสำนักพิมพ์นี่มันเป็นงานแบบไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นงานซึ่งให้ความรู้ต่อสังคม ผมคิดว่าน่าชื่นชมนะฮะ แต่ว่าเล่มที่ผมได้ในวันนี้คือเล่มนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปอ่านนะฮะ The Code Book เริ่มเปิดแล้ว บทที่ 1 รหัสลับของแมรี่ราชินีแห่งสกอต บทที่ 2 Le Chiffre Indecipherable บทที่ 3 รักษาความลับโดยเครื่องจักร บทที่ 4 ถอดรหัส Enigma บทที่ 5 กำแพงภาษา บทที่ 6 อลิสและมอบบ๊อบสู่สาธารณะ บทที่ 7 Pretty Good Privacy บทที่ 8 ก้าวกระโดดควอนตัมสู่อนาคต โอเคครับ เดี๋ยวจะไปอ่านฮะ